รถสวยๆ คันนี้นะคะ เป็นรถ Toyota Commuter ปี 2016 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรถเดิมๆ ยังไม่ได้แต่งภายในนะคะ รถสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ด้านหน้าเลย นี่นะคะ สวยมากนะคะ รถเดิมๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถป้ายฟ้าส่วนบุคคลนะคะ เป็นจดทะเบียนเป็นป้ายฟ้ามาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ ภายในค่ะ ภายในก็ ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ไม่โทรมเลย อันนี้ก็จะเป็นเบาะเดิมนะคะ อันนี้ก็เดิมๆนะคะ ใครที่กำลังหารถวิ่งโรงงานนะคะ วิ่งนักเรียน แล้วก็ ไม่ได้ใช้งานรถแต่งนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ รถสวยสภาพดีมากค่ะ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันนะคะ สภาพเครื่องเสียงเครื่องจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เครื่องเสียงเพราะมากเลย เครื่องแน่นนะคะ นี่ เดิมๆหมดเลยนะคะ ทั้งคัน ภายในสวยเดิมค่ะ รถเดิมสภาพดีนะคะ เครื่องดี เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 170,000 กิโลเมตรนะคะ นี่เลยนะคะ 170,000 ใครหารถสไตล์นี้อยู่นะคะ ก็ตอนนี้มีให้เลือก ถึง 3 คันนะคะ มีให้เลือกถึง 3 คันเลย ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 650,000 บาทค่ะ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ แวะมาดูรถได้ที่ เต็นท์ 3KNP ยนตกิจค่ะ ร้านเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ อยู่ถนนวงแหวนรอบนอกตะวันตก บางบัวทองบางปะอินค่ะ